สวัสดีค่ะ น้องมะเหมี่ยวมารายงานตัวอีกแล้วค่ะ อร่อยไม่มีใครเกิน อร่อยไม่มีใครเกิน ไม่มีใครแย่ง ไม่มีใครแย่ง เบาๆ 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 มะเหมี่ยว เบาๆ ไม่มีใครแย่งหนูหรอก เบาๆ อุ้ย หิวโหย ยังบ่ได้กินประมาณ 4 มื้อ 4 วันแล้วที่หนูไม่ได้กินปลาทู หนูไม่ได้กินปลาทูฝีมือแม่ 4 วัน 5 วันแล้ว วันนี้หนูเลยงับเอางับเอาอะไรก็ไม่รู้ หนูแซ่บอะไรขนาดนั้น ข้าวหอมมะลิคลุกปลาทู หอมมะลิจากสุรินทร์เชียว แซ่บเวอร์ ข้าวคลุกปลาทู เอาก้างออกเรียบร้อย แซ่บๆ นัวๆ ไม่มัวนิ่ม แซ่บอะไรขนาดนั้น โอ้โห <laughs> ข้าวหอมมะลิอร่อยแม่ หนูชอบข้าวหอมมะลิคลุกปลาทู โพโวพีเว ข้าวหอมมะลิอร่อยมากเลย คลุกปลาทู
โอ้ย เอกสาร
แซ่บมาก อร่อยเกิน ข้าวหอมมะลิคลุกปลาทูแม่หนูชอบมาก แซ่บเวอร์ ถาดนี้หนูต้องกินหมดคุณแม่ เห็นไหม สวบได้สวบเอาปานนั่นเหรอ ปาดทิโท โพด โพดโพ เหลียวเบิ่งอันนั้น เหลียวเบิ่งอันนี้ ปื๊ด บ่ได้พ้อข้าว 4 มื้อแล้ว คุณแม่ให้กินแต่อาหาร อาหารก็บ่บก
ได้ ได้
บัดกินอันนี้ว่าซั่น แสดงว่าน้องมะเหมี่ยวหิวข้าว บ่หิวอาหารเม็ด
ครับผม
ปาด พูนจูกูก็สิหมดบาดนี้ ปาด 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 ปาด
ตรวจวัน เอาไปตรวจวันไหน
มีอีหยังมาแย่งดอก กินดีๆ กินค่อยๆ ก้างสิคาคอ
วันพุธเลยเหรอ
ปฏิทูปฏิทังกะละมังซักผ้า
แต่คุณแหม่มนัดวันอังคารนะ
ปฏิทูปฏิทัง
คุณแหม่มเขานัดกันแล้ว
ผู้บูเพเวก บ่แม่นเครื่องบดใกล้สิอิ่มแล้วบ่พี่น้อง โอ้โห สู้ต่อพี่น้อง
เออ
สู้ต่อ
เพราะว่าเขานัดกันแล้ว
มะเหมี่ยวสู้ต่อ มะเหมี่ยวสู้สู้ มะเหมี่ยวสู้สู้ มะเหมี่ยวกินแข่ง มะเหมี่ยวกินแข่งกับใครเนาะ
พรุ่งนี้ โอ้ย เอกสารเดี๋ยวพี่เอาไปให้
มะเหมี่ยว
ตอน
มะเหมี่ยวหิวอีหยังจังซั่นลูกหลาน ลูกคำ
บางทีก็จะเอาไปเอง บางทีก็จะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่เคยพ้อ ข้อยก็บ่เคยเห็นดอก อีหยังกะด้อกะเดี้ยแต่น้องมะเหมี่ยวของแม่ โอ้ย บาดนี้
เดี๋ยวประมาณเอาไปให้
อีหล่า หนูเบรกแตกเหรอ
โอเค ตามนั้น
หนูเบรกแตกเหรอมะเหมี่ยว ปาดติโธ่ พี่น้องเอ้ย มะเหมี่ยวของคุณแม่เบรกแตก กินข้าวจะหมดถาด ปลาทูตัวเบ้อเร่อเบ้อเต๋อ ปลาทูเข่งละ 35 บาทพี่น้อง มีสองตัว จัดไป วันนี้คลุกให้ตัวหนึ่งพี่น้อง แสดงว่า 4 มื้อนี่น้องมะเหมี่ยวหิวข้าว ถ้าแม่นเว้าได้ก็สิขอข้าวกินนั่นแหละ อันนี้เขาเว้าบ่ได้เนาะ เขาก็ได้แต่นอนหงอยอยู่ คิดเบิ่งเอา สุดยอดของมะเหมี่ยวของแม่ ข้าวหอมมะลินะคะ คุณแม่ หนูแซ่บ ข้าวหอมมะลิคลุกปลาทูของชอบของหนูเลย หนูกินจนอ้วนแล้ว 4 วัน วันนี้หนูหิวข้าวมาก ถ้าแม่นคนเว้าได้ก็สิฮ้องหาข้าวหาน้ำแล้ว โอ้ย มันติดล้อรถ ถอยมาอีกแน่เปีย เอา ถอยออกไป ถอยออกไปทางนั้น หัวชนล้อรถ นางแมวยั่วสวาท หนูกินเก่งมากเลย กินเก่งสุดๆ ปาดติโธ่ ล้าแล้วบัดเนี่ย ติดคอแอกๆ บ่ อย่าให้ได้ออกข่าวเด้อมะเหมี่ยว ข้าวคลุกปลาทูติดคอน้องแมว ที่ว่า ป๊าด บุก <laughs> กุ๊กมาดูจะหมดถาดอยู่แล้ว น่ะ ดูดิ กินหรือหิวหรือโหยอะไรอย่างนั้นน่ะ
มันติดอาหารมาโซนเลย
4 วันแล้วไม่ได้กินข้าว ให้กินแต่อาหารเม็ดนี่ จะลองดู น้องมะเหมี่ยวก็นอนหงอย มิน่าล่ะถึงนอนหงอยจัง นอนรอข้าวนี่เอง โอ้ย ถ้าเว้าได้ก็สิเว้าล่ะ คุณแม่หนูไม่กินนะ อาหารเม็ด หนูจะกินข้าวหอมมะลิคลุกปลาทู ฝีมือแม่แซ่บๆ นั่น อาดลาด ขอบคุณค่ะก่อน เร็วๆ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ นั่น ที่มันแม่ๆ ก็ลุกมา ที่มาดูหนูเร็วๆ ขอบคุณแม่ๆ นะคะ ที่มาดูหนู ขอให้คุณแม่ๆ มีความสุขมากๆ นะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย